สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่องอิสานคันทรีครับผม
อิสานคันทร
วันนี้เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะ
ี อำเภอรัตนะ
อำเภอรัตนบุรีตำบลน้ำเขียวครับผม มาครับผม เราจะพาไปดูวิววันนี้ ไปเลยครับผม
สวัสดีค่ะ เราถึงแล้วที่ที่เราจะมา
ไปไอ้นี่มันเข้าไปไหนอ่ะ
สวยมากค่ะ
วนวนนี้พี่
แสงดีมากแสงดีป่ะแสงดี
อ๋อ มันคือวนใช่ไหม เออแสงที่แสบตามากแดดสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โหแดดยอด
ไม่ดีอ่ะ เออ
นี่ไงดูวิวดูวิว ตัดภาพไปดูวิวกันค่ะ
นี่ดิมันบริจาคมามั้งพี่นี่
อ๋อ ก็ดีว่ะ รัตนะขึ้นเลยอีกแล้วเนี่ย
เป็นไง
ไม่เคยมาตรงนี้เลยสวยมากค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมากเลยหันกล้องไปดู ดูก่อน
กิ้วกิ้ว
ไปดูนู้นแล้วนั่นบอก เอาไปไปถ่ายตรงนู้นถ่ายนี่ที่ พี่ว่าอยู่เขาไม่เคยเห็น
นี่นะคะ
ใช่
เรามากันสองคน
สามสี่คนก็อยู่
อ้าวสามคน <laughs> พูดผิดเด้อค่ะเด้อพูดผิดเด้อนับผิดคน
เออน้อง มากค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราถ่ายดูนะคะว่าถ้าคนยืนไปจะสวยไหมตรงนี้สวยมาก น้ำกระท่อมไหนที่รับไปยืนดิ
มันจะกระโดด
ดูสิสวยมากเลยเปรี้ยวเปรี้ยวไปยืนกับ
มันไม่กระโดดเหรอ
เอาเลย ถ่ายรูปไว้เป็น
สวยมากถือถือถือกล้อง
มามาได้ถ่ายให้มา
ถือถือไว้เป็นวิดีโอ
วิสวยมากอ่ะ
อ่ะเฮ้ย
เห็นน้องน้องเพิ่นมีความสุข เราก็ดีใจนำค่ะ นานนานทีจะได้มาสัมผัส ชีวิตบ้านนอกคอกนาของเราเนาะค่ะ มันบ้านเรามันก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่มันมีเสน่ห์ บ่ว่าผู้ใดมาก็คิดฮอดคิดถึง เชื่อเลยค่ะ ว่าจั่งใดน้องน้องเพิ่นกลับไป เพิ่นต้องคิดฮอดเราค่ะ แล้วจั่งใดเพิ่นก็ต้องกลับมา เพราะจริงจริงแล้วก็เป็นลูกหลานทางอีสานบ้านเรานี่ล่ะค่ะ แต่ได้ไปเติบโตอยู่เมืองกรุง เมืองที่มีความวุ่นวาย ความเจริญ ความศิวิไลซ์ มันก็คือจั่งว่าผู้ใดไปอยู่แล้ว ก็สิบ่คิดฮอดบ้านดอก แต่มันบ่แม่นแบบนั้น ลูกหลานทางอีสานเรา ถึงสิไปอยู่ไกลบ้านส่ำใด อยู่เมืองเจริญแค่ใด สุดท้ายแล้วก็คิดฮอดบ้านคือเก่า คิดฮอดความเป็นไทบ้าน คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง ได้กลับมาชาร์จแบต เติมพลัง นั่งพูดคุยกัน แค่นี้ มันก็มีความสุขแล้วน้อ บ้านเราน่ะ
อันนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าแสงเริ่มหมดแล้ว ดูวิวข้างหลังก่อนพระอาทิตย์ตกแล้วท้องฟ้าสวยมาก
บรรยากาศครับผม
ใช่บรรยากาศดีมาก
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้จะพามาเที่ยวที่ไหนอีก รอติดตามชม
บ๊ายบายครับผม
บาย กลับแล้ว